คลิปวิดีโอนี้ผมไปถ่ายหลายวันแล้วครับ แต่ไม่ได้ลงสักที เพราะว่าด้วยเสียงที่ผมไม่สบายอยู่หลายวัน วันนี้ก็เลยมาลงแบบเสียงแหบๆหน่อยนะครับ สถานที่แห่งนี้มีพระเกจิอาจารย์รูปหนึ่งครับ ที่ท่านเป็นพระเกจิอาจารย์ที่นั่งวิปัสสนากรรมฐานในท่านั่งสมาธิเพื่อดับขันธ์ครับ และสรีระร่างกายขององค์ท่านไม่เน่าไม่เปื่อยนะครับ ก่อนที่จะไปกราบองค์ท่านครับ สถานที่แห่งนี้มีวิหารอันศักดิ์สิทธิ์สามวิหารด้วยกัน วิหารหลังแรกก็คือ พระศรีอริยเมตไตรยะ วิหารที่ทุกคนได้เห็นกันก็คือวิหารที่สองพระประธานในสถานที่แห่งนี้ถ้าใครมาแล้วนะครับ ผมบอกได้เลยนะครับว่าทุกคนต้องมาขอพร และทุกคนจะอึ้งกับพลังงานที่ทุกคนได้รับ น่าจะเป็นโบสถ์หนึ่งเดียวในประเทศไทยนะครับ ที่ข้างบนโบสถ์จะมีพระพุทธรูปขนาดบูชาไว้ข้างบน ล้อมรอบทั้งสี่ทิศและจุดที่เรานั่งก็คือจุดตรงกลางที่นั่งไหว้และรับพลังงานที่ดีๆ ถ้าตามตำรับตำราเขาบอกว่าเรื่องสิ่งไม่ดีที่จะเข้ามาในชีวิตทั้งสี่ด้าน แค่มาขอพรนั่งสมาธิสวดมนต์ในสถานที่แห่งนี้ก็จะหายในทันใด เราเข้าไปวิหารที่สามกันครับ ไปกราบท่านเจ้าคุณโพธิ์แจ้งมหาเถระ อดีตเจ้าอาวาสวัดโพแมนคุณารามพระรามสามกัน ที่ต่างเล่าขานกันว่าท่านคือผู้บรรลุธรรมสูงสุด และถ้าใครอยากเจอสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต เขาบอกว่าต้องมาขอพรองค์ท่านครับ